โอ้ เจอสิ่งนี้ตกอยู่ข้างทางอ่ะเพื่อน มันคือ มันคืออะไรอ่ะ ฉัน ฉัน <coughs> ฉันก็ไม่รู้ ไหนขอลองกดปุ่มนี้ เออ เออ shit เกิดอะไรขึ้นเพื่อน อย่าเพิ่งตาย ไม่พูดนี่ เออ เอ๊ะ แปลกละ เอ้ย ดีนะมีเกาะ ว่าแต่แกเป็นใคร เรื่องนั้นไม่เกี่ยว แต่แกทำเพื่อนของฉัน อย่า เป็นไปไม่ได้ ดาบของฉันแทงไม่เข้าเลยงั้นเหรอ นั่นก็เจอปืนนี่หน่อย เออ เอ้ยยิงว่าวเอ้ย เอ้ย ปืนแกไปจุดบอดไว้เออ ปืนแกมันยิงทะลุดาบไม่ได้ <coughs> เป็นไปไม่ได้นะคือ หัวใจ เออ แทงทะลุ นี่แหละที่เขาบอกว่าแทงทะลุถึงหัวใจก็อย่างนี้ เออ เออ ไหนดูสิ เสียยัง มันตายยังวะ ไหนดูดิ อู้ ตายเมื่อกี้เลย ซ้ำหน่อย ขอซ้ำหน่อย เออ เอ๊ะ เอ๊ะ แล้วนี่คืออะไร เอ๊ะ มันแปลกนะ เอ๊ะ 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 มัน มันยิงใส่ละ เราจะของมันโอ้โห ขาข้า เข้าเต็มเต็ม โอ้ ณ วันแสนน่าเบื่อ เออ น่าเบื่อจริงๆเลย หาอะไรทำดีกว่า เออ ฉันรู้สึกว่าช่วงนี้ฉันอ้วน นี่ต้องยกอันนี้ อือ เอ้ย อือ <coughs> หนึ่งชั่วโมงผ่อน โอ้ นี่แขนฉันใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ย แต่ทำไมใหญ่แค่ข้างเดียว ไม่เป็นไรหรอก ก็ยังใหญ่ขึ้นอยู่ดี ไปใส่เสื้อดีกว่า ใส่เสื้อ ใส่เสื้อ เสื้อเชิ้ตฉันอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ อยู่นี่ และนี่รองเท้าของฉัน และนี่ก็คือกางเกง อย่า โอ๊ย กางเกงใส่ยากจัง ฮึบ เฮ้ย กางเกงจะลอยหนี ฮึบ ให้ฉันสวมเธอกางเกงอ่ะ เออ โอเค เสร็จแล้ว ใส่หมวก เดี๋ยวเป็นไงล่ะ สเต็ปแบบมวย นี่แขนฉันใหญ่ละ ฮึบ ฮึบ ได้เวลาทำงาน วันนี้มีงานอะไรครับ นี่เลื่อย เอาไป ตัดต้นไม้ต้นนั้นนะ โอเคครับนาย โอ้ ต้นใหญ่ซะด้วย มันต้นใหญ่มากเลยเนี่ย จะตัดเข้าไหมเนี่ย โอ้ โทษที โฆษณามาทำไมอ่ะ ตัดออก กูต้องไปนั่งตัดต่อเอาออกอะ <coughs> ว้าว นี่มันอะไรเนี่ย ต้นไม้ใหญ่จังเลย อุ้ย อะไรลอยเอ้ย ไม่รู้เหมือนกันแหละ แต่ที่รู้ขอตัดแล้วนะคะ ตัดไม่เข้า ชอบมาตัดสินนะ อืม อือ ลงแล้ว โอ้ ตูม โอเค ต้นไม้ล้มแล้วฮะ หนึ่งวันผ่านไป ตอนนี้เรามีข่าวใหม่นะครับ วันนี้เกิดการถล่มของต้นมะพร้าว ทับใส่คนงานครับ ตอนนี้คนงานยังไม่สามารถออกมาจาก แต่ก็ไม่ได้ รับบาดเจ็บมากครับ เพราะต้นไม้ตอนนี้มันเบานะ ทาง พยายามจะเอาออกอย่างสุดกำลังนะ แต่ก็ยังไม่สามารถเอาออกได้ พวกเราเลยจะลองใช้วิธี ที่ใช้คน นี่นี่คือคน คนที่จะมาบอก ผมเนี่ยแข็งแกร่งนะผมจะ ลองลากมันดู อู้ อุ้ยลากได้ครับ มันจะดูลากได้นะ แต่ก็ลากได้นิดเดียวอะ แต่ก็ห้ามให้คนงานบาดเจ็บด้วยนะ เออ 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 มึงไม่เป็นไรแต่กูเป็น โอ้ยฮีโร่หัวแตกนะครับเออ แถมต้นไม้ตกทับซ้ำด้วยเออเหมือนจะแค้นแท้ โอ้ วันนี้เหนื่อยชิบหายเลย ขาก็หัก อะไรก็หักก็ กลายเป็นคนพิการ เฮ้ โอเคลองเข็มนี้เออ เฮ้ยฉันรู้สึกปึกปัก <coughs> โอ้ย ได้เวลาขุดเหมือง เพราะว่าเราเป็นคนงาน แขนใหญ่ ผมจะสามารถ ได้เวลาขุดหิน ขุดหิน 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 อ่า นี่เจอหินแล้ว โอ้เหมือนจะไม่ใช่หินนะ เหมือนจะเป็นเหล็กแค่ อู้ดีเลย เป็นเหล็ก เป็นเหล็ก จ้า อึ๊บ ขุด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  ขุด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  อ่ะ ขุดเสร็จแล้วเย้ โอ้เจอทอง เออ โอ้ยเจาะไม่เข้าเลย เออ เออเออ เออหาทอง เอว่าแต่ตอนไหนเราจะเจอทองกันล่ะเนี่ย โอ้ เห็นเจอหินอีกแล้วเจอแต่หินอ่ะ เออ เออ โอ้โห นี่กำลังเราเยอะเอ้ยอะไรสีสีอะไร เออเออ วู้ฮู้เจอทองแล้ว โอ้โห นี่แหละวิธีออกเมือง เราจะต้องทำหน้าที่อะไรเนี่ย โอเค วันนี้น่าจะหมดหน้าที่แล้วนะ เอ๊ะกลับบ้านดีกว่า นี่คือวิธีกลับบ้านของผมนะคะ นี่คือเฮลิคอปเตอร์ ทุกคนว่าขึ้นไปเหรอ ถ้านั่งแบบปกติ โอ้ยโฆษณาแล้ว ถ้ามีโฆษณาในคลิปนี้เยอะหน่อยก็ ก็ต้องขอโทษด้วย เพราะว่าผมตัดต่อไม่เป็น มันเอาออกไม่เป็นนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ขออภัยด้วย ทุกคนครับ พอดีว่า Lazada พ่อผมสั่ง พ่อผมสั่งบ่อยครับ ก็อย่างนี้แหละครับ ผมเบื่อโฆษณามากเลยนะทุกคนในเลมอนเพเกานะเพราะว่าเวลาผมทำคลิปอะนะ มันชอบมาขัด ขัดจังหวะ และทำให้ผมต้องรับลบคลิปเลย ก็คือต้องต้องทำมันหมดเลย โอ้ นี่นะครับ ก็ โอเค ต้องพักต่อเลย นี่คือวิธีขึ้นเครื่องบินของผม แต่ต้องลองดูก่อน เผื่อแตก อึ๊บ เพราะผมมีสองร่าง นี่ร่างโคน นอนลงไปกับพื้นนะอะ เอ้ย มันนอนยากด้วย เอ้ย มันนอนไม่ได้ว่ะ อึ๊บ เออ ได้แล้ว นี่ได้แล้ว แบบนี้ แล้วผมก็จะเอาสิ่งนี้มัดตัวผมไว้ ไม่งั้นผมต้องตาย อึ๊บ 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 โอเค แค่นี้ก็ ผมก็ไม่ตายแล้ว อึ๊บ อึ๊บ ต้องเอามัดขาไว้ด้วย ครับ ชอบขยับอ่ะ เออ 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 ต้องมัด มัด มัดแล้วมัดอีก มัด มัด จะลากลับบ้าน ตืม ตืดึมตืดึม อ้าว เอาเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เออ โอ้โห <coughs> ทุกอย่างหายไปแล้ว วันนี้ วันนี้เรา <coughs> เออ วันนี้เรา จะ วันนี้ ฮึบ ได้เวลาเผาทุกสิ่ง ได้เวลาการทดลอง แล้ว ข้าคือด็อกเตอร์ถึงข้าจะไม่ได้ใส่เสื้อด็อกเตอร์ก็ตาม ข้าจะทดสอบมนุษย์คนหนึ่ง ว่าเจ้าจะแข็งแกร่งแค่ไหน ออกไปอยู่ไกลๆข้าหน่อยสิ อะไรลอยมาวะน่ะ ก็ไม่รู้สินะ แล้วให้ถุมเลย อันนี้คืออุปกรณ์ที่ ฉัน เดี๋ยวนายก็รู้เองนะ อย่าอยากรู้ไปเลย จะทดลองคือมันคือกับดักหนู เออ มันกับดักหนูตรงไหนครับ เพราะว่าฉันไม่ใช่ด็อกเตอร์ ฉันคือฆาตกรโรคจิตเออ ไอ้ฆาตกร เออ เออมึง ฮะ มันยังไม่หมดหรอก หลังแคมอีกอันหนึ่งนะ เฮ้ยมันมาได้ไง บายบายนะชีวิตเขาก็เออเฮ้อ นี่แกยังรอดมาได้อีกเหรอ ใช่ฉันไม่ยอมหรอกนะ เออคือ อืม เอามันไปส่ง เอว่าแต่นี่มันคืออะไร ปงปง เฮ้ยระเบิด เฮ้ยหนีแล้ว หนีเอาตัวรอดเฮ้อ โอ้ดีนะฉันได้กระโดดหนีออกมาทัน <coughs> เออมีโอกาสได้ โอเคแล้วฉันจะกลับมาทางไงเนี่ย โอเคชีพจรยังปกติ เสียงอะไรอ่ะ มาทางนี้ซะด้วย โอ้โห เฮ้อ บทหน้าเลย เออวันนี้ขับรถสนุกจังเลยวันนี้ขับ เฮ้ยระวัง เฮ้อ เฮ้อช่วยด้วย เออเออ เฮ้อ เฮ้ยระวังนะเออ เออ เออ คืออะไรที่ โฆษณาอีกแล้วนะครับทุกคน เออเออ วันนั้นเออ เออข้อจะ ต้องใช้มนุษย์กี่คนในการป้องกันรถ หนึ่งคนในรถที่นี้ผมจะเอาเป็นรถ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 ถังละกันเพราะว่ามันมีแรง แรงขับแล้ว หนึ่งคนสำหรับรถถังยังชิวๆ แล้วสองคนล่ะไม่ไม่ดีเอาไปเลยสิ สี่คนจะต้องกดสโลว์ไม่นั้น มันจะแหลกนะฮะ แค่สี่คนก็เริ่มแหลกแล้วอะ มันพุ่งมาแล้วทุกคนโอ้โหเหมือนคนสี่คนยังจะต้านไม่ไหว โอ้โห โดนบดไข่ เลย โอ้ มันลอยไปไหนวะนะใจเย็นครับพี่ เพื่อ มันยากยาก เอาไปเลยสิบคนหนึ่งสอง สามสี่ ห้าเฮ้ยเจ็ด หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปเลย พุ่งมาด้วยความเร็ว โอ้โอ้เหมือนจะหยุดได้ไหมหยุดได้ไหมแต่ก็ยังหยุดไม่ได้ ยังมีทุกคนโดนหมด มีคนรอดไหม คนรอดไหม ไม่มีเลยสิบคนนี้ อ่ะ โอเคจับเกตแล้วเพราะเดี๋ยวยิง ยิงยิงเอ้ย เพราะว่ายิ่งใช้คนเยอะมันยิ่งแหลก ก็เลยต้องประหยัด หน่อยนะ โกงสักนิดนึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า ต้องสต็อปสักครู่นะครับ เพื่อขยาย ขนาด ขนาดคน ให้มันโกนอ่ะ ฮึบฮึ อึจบ จะเอาไกลๆเพื่อเพิ่มแรงกระแทก จะเอาไกลๆเลย พุ่งมาด้วยความเร็วมาดูกัน ไม่รู้จักก็ยัง เฮ้ย แต่รอดนะ ไม่ตาย แต่รอดแต่รอด แต่รถดูสภาพแย่มากเลย เมื่อกี้ผมเลยว่าพุ่งมัน เออเรียบร้อยครับรถถาดแตก ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ